ก็อยากได้สัญญาวัน แต่ก็ต้องพยายามไม่ให้มากกว่านี้ครับ
อือหือ
วันนี้มันอาจไม่ใช่วันของผมแต่ผมไม่ยอมแพ้แน่นอนครับ
นะคุณอยากจะบอกอะไรกับแฟนมวยที่ดูทั้งหน้าจอทีวี แล้วก็โลกโซเชียลที่ผมที่อาจวันนี้อาจจะมีตำหนิบ้างนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ให้เขาตำหนิเลยครับ ผมก็จะทำหน้าที่ของผมแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะใครพูดอะไรก็ตาม เหมือนที่ตะวันฉายพระจันทร์ฉายซุปเปอร์เล็กเคยบอกว่า เราตั้งใจของเราแบบเนี้ยมันเป็นผลดีต่อเรา มันไม่ได้ทำให้ใครเสียหาย มันได้ผลดีแต่แค่กับเราอย่างเดียว ให้เราตั้งใจทำหน้าที่ของเราไปเรื่อยๆ
อือหือ
เหมือนมีครอบครัวต้องดูแลอย่างเงี้ย เราจะไปฟังแค่คำพูดของคนที่ว่าเราก็ฟังได้ครับ แต่อย่าไปยึดติดครับ
อย่ามาใส่ใจว่างั้น
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องใส่ใจคือกองเชียร์ที่ให้กำลังใจเรามาโดยตลอด คุณอยากจะบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ ผมก็ขอบคุณกองเชียร์ทุกคนครับ ที่คอยเชียร์และคอยติดตามให้กำลังใจ แม้กระทั่งคนไทยทั่วประเทศ หรือคนอีสานใต้ทุกคนที่คอยให้กำลังใจ ผมก็ขอบคุณมาก ๆ เลยครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดหวังกับผมครับ ผมจะเอาคอนแทคมาให้ได้ครับ
ท้ายนี้นะฮะอยากให้ฝากถึงพี่น้องทหารหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ชายแดนหน่อยครับ อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องเราบ้าง
ก็อยากฝากถึงพี่น้องที่อยู่ตะเข็บชายแดน ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากภัยคุกคาม แล้วก็ขอให้ทหารทุกคนอย่าเป็นอันตรายใดๆเลย ก็อยากให้มันยุติสงครามลง ไม่อยากให้มีใครต้องสูญเสียไปเพิ่มมากกว่านี้แล้วครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ Yod-IQ ครับ
ครับ ก็ทั้งญาติพี่น้องทั้งสองจังหวัดเลยครับ ก็แม้กระทั่งอยู่ที่บ้านผมก็ยังได้ยินเสียงลูกปืนนะครับ
โอ้โห
อืม
แต่เช้าเลยป้องปังป้องปังป้องปังครับ
เหรอ อ๋อโอเค
ครับ
แล้วพอบอกเสียงปืนหลับต่อป่ะ
พ่อแม่น่าจะหลับไม่ลงครับ
หรือว่าต่อ
ไม่มีใครหลับลงครับ
หลับไม่ลง
สถานการณ์แบบนี้มี
โอเค
หลับไม่ลง
แต่คนตายครับ
หลับไม่ลงโอเคไม่เป็นไรนะขอให้ปลอดภัยโชค
หลับคาลงไม่ได้อย่างไร
ครับ
ดีแล้วนี่จะกลับไปสุรินทร์ป่ะ
กลับเลยครับผมก็ตรวจอ่าไปรักษาตาเสร็จก็ผมจะกลับไปหาครอบครัวเลยครับ
สุรินทร์
แล้ว
เหรอ
เพื่อเอาเงินค่าตัวส่วนหนึ่งของผมไปบริจาคให้กับอ่าคนที่อยู่
อยู่ที่นั่นที่ได้รับความเดือดร้อนโอเคเยี่ยม
ใช่ครับอยู่ที่สุรินทร์ที่ได้รับความเดือดร้อนครับ
สุดยอดเลยเนี่ย
ครับ
โอเคสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยว ผมก็จะฝากด้วยครับ ผมจะเอากางเกงตัวเนี้ยที่ชกเสร็จเอาไปประมูลเพื่อ
อ่ะ อ๋อทั้งกางเกงทั้งเสื้อ
ใช่ครับ
ไอ้กับเสื้อมีป่ะกางเกงตัวนี้นะ
แค่กางเกงครับ เอาไปประมูลเพื่อจะเอา
ประมูลแล้วก็
เงินส่วนหนึ่งไปซื้อน้ำหรืออุปกรณ์ให้กับ
อ๋อ ไป ไปบริจาค
พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์และก็สุรินทร์
อ่า
ที่ส่งผลกระทบภัยจากสงครามครับผม
โอเคยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมมาก
ขอบคุณครับครับ
ไหนไวคิว
ครับ ครับ